ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมนะครับทั้ง 32,000 กว่าท่านแล้วในไลน์นี้นะครับผมได้อัญเชิญเหรียญสำคัญมาให้ FC ได้รับชมอีกหนึ่งเหรียญของช่องเรา และเป็นเนื้อโลหะทองแดงนะครับและเหรียญนี้จะเป็นเหรียญล่าสุดสำหรับวันนี้นะครับที่ผมจะได้ทำเทครีวิวให้กับ FC ได้รับชมนะครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จหันข้างนะครับซึ่งช่องของเรานั้นมีรุ่นรับเสด็จอยู่หลายเหรียญนะครับประมาณ 3-4 เหรียญ ก็รับเสด็จ หน้าตรงปกตินะครับแล้วก็รับเสด็จหันข้างนี้มีประมาณ2เหรียญและ2เนื้อด้วยกันนะครับ คือเนื้อเงินนะครับ รับเสด็จหันข้างนะครับขอโทษนะครับเนื้อ อัลปาก้านะครับอัลปาก้าแล้วก็มีรับเสด็จหันข้างเนื้อทองแดงนะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผ่านประสบการณ์เป็นเหรียญครูนะครับและสังเกตเห็นว่าตรงกลางเหรียญจะประทับรูปเหมือนองค์พระคุณบริสุทธโธนั่งยองดูดบุหรี่เต็มองค์นะครับครึ่งองค์นะครับ และท่าน ได้หันข้างไปด้านซ้ายนะครับของเหรียญจึงเรียกว่าเหรียญรับเสด็จหันข้างแล้วต่อโค้ดคูณอยู่ตรง จีวรของหลวงพ่อนะครับตามที่ FC เห็นตรงไหล่หลวงพ่อด้านซ้ายนะครับ จารึกข้อความ 28 มิถุนายน 2536 หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับและด้านบนมีห่วงเปิดมีลายกนกเล็กๆที่เชื่อมกับตัวห่วงนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความเข้มขลังและคมชัดในรายละเอียดมากๆนะครับผมขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมสำหรับเหรียญนี้นะครับและก็เรียน FC เลยว่าเป็นเหรียญ ที่นะครับค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมนะครับคู่กันกับเหรียญรับเสด็จหน้าตรงนะครับ ซึ่ง เหรียญรับเสด็จข้างนี้จะค่อนข้างหายากกว่านะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพลิกไป FC ชมด้านหลังเหรียญนะฮะชมด้านหลังเหรียญนะครับ เหรียญนี้จารึกคำว่ารุ่นรับเสด็จมียันมิประทับอยู่ด้านบนขนาดใหญ่เลยนะครับ ยันนี้เป็นยันประจำองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธพระเทพวิทยาคมเถระนะครับ และจารึกข้อความวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ เหรียญนี้ผมคงไม่ต้องอธิบาย FC นะครับว่ามีความงดงามและเข้มขลังในรายละเอียดมากขนาดไหน FC ดูแค่นี้ก็จะรู้แล้วครับหลายท่านมาคอมเมนต์ว่า ผมมีนะครับฉันมีสวยกว่านี้นะครับคมกว่านี้ดีกว่านี้นะครับ ผมเรียน FC ว่าช่องของเรานะครับ นิยมเหรียญที่ผ่านประสบการณ์มากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเรียน FC ทุกท่านนะครับช่องของเราจะ รีวิวส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญเก่านะครับและก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับในทุกไลฟ์ที่ผ่านมานะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะทำให้ FC ของผมได้รับ สิ่งดีๆจากการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับและก็ขอให้ ได้รับแต่สิ่งดีสิ่งที่เป็นมงคลและมหามงคลอย่างยิ่งนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ FC ผม ได้รับสิ่งนั้นนะครับด้วยบารมีของพระเทพวิทยาคมเถระหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับในไลฟ์นี้และขอบคุณ FC มากๆนะครับ ถ้าหาก FC เข้ามารับชมแล้วผมฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่องานพระเครื่อง วัตถุมงคลและเหรียญสำคัญรายการนี้นะครับเพื่อให้ FC ท่านอื่นได้รับชมร่วมกันนะครับ ผมจะรีวิวนะครับเหรียญสำคัญนะครับในช่วงเช้า ในวันพรุ่งนี้เช้านะครับหลังจากตื่นนอนขึ้นมาก่อนที่ผมจะออกไปปฏิบัติราชการนะครับผมจะได้รีวิวนะครับและบางไลฟ์นะครับ ผมไม่ได้เปิดเสียงนะครับต้องเรียนให้ FC ทราบว่า เป็นการให้นะครับ FC ได้รับชมความงดงามเข้มขลังของเหรียญโดยแท้จริงนะครับ โดยไม่มีการเปิดเสียงรีวิวนะครับในเทคไลฟ์ที่ไลฟ์ผ่านมานะครับ ทั้งนี้ให้ FC ได้รับชมและจะไม่มีการใส่ ราคาเช่าหาบูชาไว้ที่ด้านล่างเป็นอันขาดนะครับเพราะว่าไม่ใช่สไตล์ ของช่องเราและไม่มีการโปรโมทว่า เหรียญนี้ราคาแพงมากนะครับ10 ล้าน20 ล้านหรือเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับช่องเราไม่มีแนวคิดแบบนั้นเพราะว่าเราจะรีวิวตามสภาพจริง นะครับแล้วก็ท่านใดสนใจก็ค่อยติดต่อมา ทางเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับหรือจะแอดไลน์ ID มาก็ได้นะครับได้หมดเลย เพียงแต่ว่าเรียนตรงๆว่าช่องเราไม่ได้รับเช่าทุกรายการนะครับแต่เราให้เช่าเท่านั้นและเป็นสื่อกลาง ในการเชื่อมโยง คุณค่าและศรัทธาในเหรียญและพระเครื่องนะครับ วัตถุมงคลและเหรียญสำคัญทุกรายการ ขอบคุณมากๆก็ขอให้ทุกท่านได้รับสิ่งดีๆในการเข้ามารับชมในไลน์นี้ฝากช่วยแชร์ต่อนะครับ ส่งต่อนะครับส่งต่อไปให้กับ FC ท่านอื่นๆด้วยนะครับ ในเทคไลน์นี้ขอให้ท่านโชคดีนะครับอีกสักครู่หนึ่งประมาณ5 นาทีผมจะได้ปิด stream ไลน์นี้ ก่อนที่จะเข้าพักผ่อนและก็ให้ FC ได้พักผ่อนเช่นเดียวกันนะครับ ครับผมขออนุญาตปิด stream live นะครับ